โดปีโป้ตัวอะไรวะน่ะน่าเกลียดน่ากลัวที่สุดเลย
โอ้ยลักษณะแบบนั้นขาแบบนั้นก็มีอยู่ตัวเดียวนั่นแหละ
และไอตัวที่ว่าเนี่ยมันเป็นตัวอะไรฮะ
จิ้งจก
ฉันไม่ใช่จิ้งจกนะ
ลุงลุงมีเบอร์ข่าวไหม
อืมมีมีฉันมี
งั้นผมฝากซื้อลงจากข่าวหนึ่งลุง
อ่าได้ได้ว่าแต่นายจะซื้อไปทำไมเหรอ
ผมจะไปฆ่าคนพากย์และยัดใส่โลงซะ
เดี๋ยวเดี๋ยวสิอะไรเนี่ย
ข้อหาที่เธอไปพากย์เสียงฟิโอน่าดีๆทำให้คนดูแสบหู
อืมตัวอย่าทำเขาหรอเขารักตัวนะ
หยุดความคิดนั่นซะเพราะว่าฉันมีอะไรที่น่ารักของฉันอยู่แล้วฉันก็รักนายนะนอร์ตันฉันรักนายที่สุดเลยอืมฉันก็รักนาย
นี่เหม็นความรัก
เอ๊ะว่าแต่ฮันเตอร์เป็นตัวอะไรนะ
เฮ้ยเฮ้ยฟิโอน่าฟิโอน่าแฟนเธอน่ะ
ฮะแอนเหรอ
เฮ้ยเสียงเธอเป็นปกติแล้วเหรอ
อ่าใช่สงสัยคนภาคกวนนอตันไปฆ่ามั้ง
เฮ้ยปล่อยแมวผีมาแล้วเออนอร์ตันฉันขอโทษฉันไม่เห็นเอาละหนีไปซะเดี๋ยวฉันถ่วงเวลาให้
ฉันได้ข่าวว่าฟิโอน่าอยู่ที่นี่บอกฉันมาซะว่าฟิโอน่าอยู่ไหน
ฟิโอน่าก็อยู่ที่เดียวนั่นแหละอยู่ในใจคุณยังไงล่ะ
อีพูดอย่างนี้ฉันเขินนะ
คุณอาจจะเขินแต่ตอนนี้ฟิโอน่าอยากเหินเข้าไปในใจคุณนะ
อีทำไมเธอถึงปากหวานอย่างนี้
อ้า เอ้ยปากหวานก็ผิดเหรอวะ
ปากหวานนักเหรอปากหวานนักเหรอ
นอร์ตันช่วยด้วยโอเคที่รักฉันมาแล้วเธอนายช่วยฉันได้ฉันให้นายทำอะไรกับฉันก็ได้หนึ่งคืนแม่ข้อเสนอนี้น่าสนใจดีนะรู้ไหมทำไมเพราะร่างกายนี้มีไว้ให้นายคนเดียวยังไงล่ะมันจะขอน้อมรับร่างกายนั่นเอง หยุดตามฉันมาได้แล้ว
ฟิโอน่าฟิโอน่าของฉัน
ฟิโอน่ามาคุยกับแฟนเธอด่วนเลยนะ
ฉันก็กลัวเหมือนกัน
ให้ตายเถอะน้องช่วยด้วย
ผมมาแล้วครับเจ้านาย อีเต๋ไม่ได้กูจะใส่
นกอีกตัวจะได้แล้วอีกแค่ตัวเดียวแค่ตัวเดียว
ถ้านายยอมบอกฉันมีข้อเสนอมาให้
ฉันไม่รู้ฉันจะไปบอกได้ยังไงเล่า
เอ๊ะ นายไม่รู้ตั้งแต่แรกเหรอ
ก็ใช่นะสิฉันไม่รู้เรื่อง
เฮ้ยโนตันแกนี่มันตัวน่ารำคาญจริงๆ
อย่ามาด่าสามีฉันนะเอาละอีไลเต็มตัววิ่งนะ
พวกแกจะทำอะไรกัน
ซื้อเรือดำน้ำมั้ง
เอาให้อย่ามากวนประสาทกันนะเว้ย
แม่งเอ้ยเสียนกฟรีอีกแล้วเอ้ยนกอย่าเพิ่งไปนกฉันขอร้องฉันบอกว่าอย่าเพิ่งไป อ้าฉันจะคอยช่วยนายเองไม่ต้องห่วง
แม่แม่รักกันดีจริงๆ
ความรักที่ฉันมีให้อีไลน่ะมันไม่มีวันหมดหรอก
ฉันก็มีให้ฟิโอน่าเหมือนกัน
<laughs> นอตันทิ้งฉันไปเถอะไม่รอสักแป๊บนะเดี๋ยวฉันมาช่วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่านะอย่าเข้ามาเลยเว้ยอย่าเข้ามาเลยเว้ยออกไปออกไป
เอ๊ะฉันจะฆ่าแก เฮ้ยฉันรำคาญผัวของแกจริงๆ
แต่ฉันไม่เคยรำคาญฟิโอน่าของเธอเลยนะ
ไม่ต้องมาด่ามา
ฟิโอน่ามาช่วยฉันเร็ว
เฮ้ยฟิโอน่าเธออยู่นี่นี่เองเอ็นปล่อยเพื่อนเขาไปเถอะอย่าทำเพื่อนเขาเลยนะ ต้องโดนสักป้าบ กลับไปนี่ลงโทษไม่เบาเอ็นอย่าทำอะไรเขาเลยนะปล่อยเขานะปล่อยฉันจะเคี่ยนเธอเหมือนกันเคี่ยนเคี่ยนเทซี่เลยไม่อยากถูกเคี่ยนนะมันเจ็บ
แล้วฉันผิดอะไรเนี่ยฮะฉันผิดอะไร